สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็ไปทำสีผมมาแต่วันนี้ไฮไลท์ของ คลิปนี้ไม่ใช่ผมเราที่ไปย้อมมา แต่เป็น ลิ้นจี่ ลูกใหญ่เท่าเงาะเลย เกือบเท่ากำปั้นแล้ว แล้ววันนี้เราก็ไปกินซูชิจานหมุนกันมาด้วย แล้วก็ไปย้อมสีผมด้วย อันนี้มันดำมากเลย งั้นอันนี้กินได้ใช่งั้นเราจะเด็ดอันนี้ไปล้างก่อนนะทุกคน แล้วก็ โอ้ออกได้แล้วไวเหมือนตัดต่อ พอเราตัดต่อ <laughs> แล้วก็จะมาล้างนะทุกคน อย่างแรกเราก็กระโดดนะ ถ้าใส่เสื้อแขนสั้น ก็ ล้างล้างล้าง พอได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอามีดมาปะปาดนะ วู้เราไปตัดต่อหั่นมานะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะดึงออกมาเลย อันนี้เป็นครั้งแรกนะ เพราะว่าเราเป็นนักชิมแต่เราก็ไม่เคยกิน ว้าว กลัวน้ำมันทะลัก อืม อร่อย อืมหวาน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย